สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรม สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศก และดิฉันกุณธิดาชวนกุลนะคะ นมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรมกุลธิดาชวนกุลยังอยู่วัดไร่ขิงหรือเปล่า
ยังอยู่ค่ะ กำลังคุยกันเรื่องว่า
<laughs> ไป
เอ๊ะ ท่านติดการพนันจริงไหมหรือ
เธอเธอคิดยังไง
คือแอนแอนรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ท่านน่ะอาจจะโดนแบล็กเมลอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะของแบบนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกเงินน่ะอยู่เรื่อยๆแหละ เพราะว่าเขากุมความลับเอาไว้อยู่ แล้วเหมือนว่าท่านก็เป็นบุคคลระดับนั้นแล้ว ก็อาจจะไม่อยากเสียชื่อเสียง คือท่านอาจจะไปติดในทางพลาดพลั้งใดๆกับทางสีกาอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอในสีกาคนเนี้ยมันอยู่ในแวดวงพนันอะไรแบบนี้ แล้วเส้นเงินมันก็เลยลากไปอะไรแบบนี้หรือเปล่า
คือเธอบอกว่าไปพลาดพลั้งกับสีกาเนี่ยปัญหาคือพลาดพลั้งขนาดไหนล่ะ
ในข่าวอ่ะเขาก็บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน เหมือนแบบเขาก็ไม่ได้ชี้ชัดว่ามีความสัมพันธ์แบบนั้นกัน แต่เหมือนว่าก็ส่งเสียเลี้ยงดูให้เงินให้ทองและให้เงินกันเยอะ หรือว่ามันก็หนีไม่พ้นไปเรื่องเอาเงินให้ไปแทงพนัน มันก็คิดวิเคราะห์ยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
คือจริงๆเธอจะเอาเงินให้ใครเนี่ยนะเธอก็ต้องดูว่าคนคนนั้นน่ะเป็นใครสมเหมาะสมควรที่เธอจะให้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรส่วนใหญ่คนจะให้เงินแก่คนที่ตนเองมีความรู้สึกเป็นพิเศษเป็นต้นว่าภรรยาสามีลูกหรือใครที่เกือบจะกล่าวได้ว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันหรือจะพูดถึงว่าเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ยิ่งถ้าเงินนั้นมีจำนวนนับล้านนับสิบล้านนับร้อยล้าน
อืม
คุณคิดดูก็แล้วกันว่าถ้าคนปกติจะมีความเสน่หาเพราะได้ยินว่าให้โดยเสน่หาใช่ไหมนั่นแหละที่มีการกล่าวอ้างจากฝ่ายหญิงอ่ะบอกเป็นการให้โดยเสน่หา
อืม
ทำไมจะต้องเสน่หาถึงขนาดนั้นน่ะแล้วความสัมพันธ์ถ้าไม่ซับซ้อนถึงขนาดที่เรียกว่าเสียผู้เสียคนเสียพระมันจะขนาดไหนเชียวอ่ะอาตมาก็ว่าถ้าพูดถึงขนาดนี้เนี่ยก็ประเมินได้ว่าเสียผู้เสียคนเสียพระไปแล้วถ้าเสียพระไปแล้วยังจะเหลืออะไรอยู่อีกล่ะคุณยังจะเอาอะไรมาแบล็กเมย์อยู่อีกล่ะคุณ
อืม
แบล็กเมย์คือการที่พยายามจะหักหลังหรือใช้คำว่าอะไรดีแบล็กเมย์คือหักหลัง
คือ คือเหมือนว่าเอาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกมาเปิดเผยสู่สาธารณะ แล้วก็จะทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็ถามว่าถ้าคุณปิดบังไว้เนี่ยไม่เอามาเปิดเผยเนี่ยไม่หนักกว่านี้หรือ ในกรณีที่ไม่ต้องปิดบัง และเอามาเปิดเผยว่าคนคนนั้นเนี่ย เป็นสกัง เป็นคนไม่ดี อยู่ในรูปแบบพระแล้วหากิน โดยอาศัยรูปแบบพระหากิน อาตมาว่าแบล็กเมย์แบบนั้นเนี่ยกลับ ดีแก่พระพุทธศาสนา เป็นการขจัดสิ่งสกปรก ออกไปจากพระพุทธศาสนา อ้าวถ้าไม่มีการแบล็กเมย์แล้วเงียบกริบกันไปตลอด จะหมดไปอีกกี่ร้อยล้านล่ะคุณ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเรื่องมันแดงเพราะว่าน่าจะเป็นคนในวัดมั้งคะ ที่เขารู้สึกว่า เอ๊ะ เงินวัดอะมันร่อยหรอลงไป ก็เลยได้เหมือนมีการไป ไป ไป แจ้งความกันหรือนำสืบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนต้องมีสายสืบมาสืบ แล้วก็เลยนำมาสู่เนี่ยแหละค่ะ พบเส้นทางการเงินที่ไปเชื่อมโยงกับการพนันออนไลน์
ได้ยินว่าสายสืบนี่เป็นผู้กองเนาะ แล้วก็ไปเป็นจิตอาสา ที่วัด กวาดวัดทำโน่นทำนี่อยู่แปดเดือนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บรายละเอียดมาได้ค่อนข้างมาก อันนี้อาตมาก็ว่าอาตมาถึงได้บอกว่าการรักษาพระพุทธศาสนาเนี่ยผู้ชายต้องเข้าวัดเยอะๆนะ
อืม
อย่างสายสืบคนนี้เป็นผู้ชายคนหนึ่ง เพราะนั้นด้วยความที่ว่าเป็นผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเข้านอกออกในกับ พระได้ค่อนข้างดี
อืม
ข้อครหาต่างๆนานาเนี่ยไม่ค่อยมี อย่างอาตมาเวลาไปไหนเนี่ย มีผู้ชายอยู่ร่วมด้วยเนี่ย ต่อให้มีผู้หญิงมาทำงานร่วมที่มูลนิธิ อาตมาก็สบายใจ คนอื่นก็สบายใจแต่ถ้ามีผู้หญิงทำงานยิ่งถ้าทำอยู่สองต่อสองกับท่านจันเนี่ย
ค่ะ
ท่านจันก็ไม่สบายใจ
อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็จะไม่สบายใจ ใครมองเห็นก็ไม่สบายใจ เนี่ยแต่ถ้าท่านจันคุยกับคุณธิดาสองต่อสองเนี่ย คนอื่นเขารู้ว่าอย่างน้อยก็มีช่างกล้องอยู่นะ
ค่ะ
ก็สบายใจ คือเราไม่ได้อยู่กันสองต่อสอง อาตมายืนยันนะว่า พระไม่ว่าจะเป็นไร่ขิง ไร่ข่าไร่ตะไคร้หรือไร่อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ พระจะต้องไม่อยู่สองต่อสองกับผู้หญิงโดยเด็ดขาด ใน
อืม
คำพูดของนักบุญฟรานเชสโกแห่งอัสซีซี กล่าวไว้ว่า กล่าวไว้ว่า บุรุษผู้ใกล้ชิดอิสตรี ผู้เข้มแข็ง ย่อมอ่อนแอ ผู้อ่อนแอย่อมเสียไป
อืม
บุรุษผู้ใกล้ชิดอิสตรีผู้เข้มแข็งย่อมอ่อนแอผู้อ่อนแอย่อมเสียไป
อืม
เพราะนั้นอาตมาว่าแบล็กเมย์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าเราไม่มีความลับ
อา
คือถ้าเราไม่อยู่ในที่ลับ เราก็จะไม่มีความลับ
ค่ะ
พอไม่มีความลับใครจะเอาความลับมาเปิดเผยล่ะ
อือฮึ
เพราะคุณมีความลับใช่ไหม คนจึงต้องเอาความลับมาเปิดเผยอะ เพราะนั้นเราก็อยู่แบบไม่มีความลับ จริงๆอรหันต์เนี่ย มาใช้คำว่าอะ บวกระหะ ระหะแปลว่าที่ลับ เธอเคยได้ยินคำว่าที่ระโหฐานไหม
ค่ะ
ระหะ ระโหฐานนะ
อืม
แปลว่าที่ลับ
ที่ลับ
อะ
อืม
ระหะ แปลว่า ไม่มีที่ลับ พระอรหันต์เนี่ยท่านไม่มีที่ลับ
อืม
ท่านไม่มีความลับ ท่านไม่มีอะไรต้องปิดบัง
อืม
ลักษณะของพระอรหันต์ เป็นแบบนี้
เรื่อง
เพราะนั้นเชิญเชิญ
เรื่อง อ่า เรื่องเนี้ยกับสมมุติพระดื่มของมึนเมาเนี่ย ร การ การ เสพสุรากับเสพเมถุน เสพเมถุนนี่คือหนักกว่าอีกใช่ไหมคะ?
โอ้หนักกว่ากันแบบเทียบกันไม่ได้เลย เพราะว่าพระเสพสุราเนี่ย
อ๋อ
ต้องอาบัติปาจิตตี
อืม
เท่าเท่ากับเด็ดใบไม้นะ
อ๋อ ไม่ได้แบบ
ครับ
ไม่ได้ร้ายแรง ไม่ได้รุนแรง แม้ว่าจะอยู่ใน
แต่
หนึ่ง ในศีล ห้าก็ตาม
ใช่ ก็ไม่ได้รุนแรงคือในแง่พระวินัยเนี่ยไม่ได้รุนแรง แต่ในแง่บ้านเมืองที่ปฏิบัติเนี่ยก็จะจับสึกอะ
อ๋อ
เท่าเท่ากับปาราชิกอะ
อ๋อ
เท่าเท่ากับปาราชิก
แอนได้ยินมาว่าเขา เขาบอกว่าในสมัยก่อน เรื่องดื่มสุราไม่ได้บัญญัติอยู่ในศีล อันนี้จริงไหมคะ?
ไม่มีก็บัญญัติเป็นศีลมาตั้งแต่ก่อนมีศาสนาพุทธแล้ว
อ๋อ
คือก่อนมีศาสนาพุทธศีลห้านี่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัตินะ ศีลห้านี่ก็คือข้อปฏิบัติที่ถูกบัญญัติมาก่อนแล้วแล้วศาสนาพุทธอุบัติมาก็ถือเอามาปฏิบัติต่อแค่นั้นเอง
อืม
เพราะนั้นใครก็ตามที่ปฏิบัติศีลห้าเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์ เราจึงเรียกศีลห้าว่ามนุษยธรรม ถ้าไม่มีศีลห้าแสดงว่าไม่มีมนุษยธรรม หรือไม่มีธรรมะ ที่กำหนดความเป็นมนุษย์ พูดตามความจริงคนที่ไม่มีศีลห้าเนี่ยตายไปก็จะไม่ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก แต่ถ้ามีศีลห้าเนี่ยจะมีเครื่องการันตีเบื้องต้นว่าตายไปแล้วเนี่ยจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าการเสพสุรา กับการเสพเมถุนเนี่ย การเสพเมถุนเนี่ยขาดจากความเป็นพระ การเสพสุรายังไม่ถึงกับขาดจากความเป็นพระ แต่ ความแตกต่างคือมันเป็นโลกวัชชะ
อ๋อ โลกติเตียน
โลกติเตียนจึงต้องจับสึก ด้วยประการฉนี้แล
อืม ค่ะ นมัสการค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ